นี่ มีเนื้อร้องเรียบร้อย
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
โอเค
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นแหละครับ
ครับผม ลองฟังกันดูนะครับเพลงนี้จาก Love Is ก็ต้องขอบคุณ Love Is กับ Spicy Disc นะครับที่ส่ง POP และ Friday มาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
พี่ก่อน
นานเท่าไรแล้ว ที่ในชีวิต ไม่ได้มีใคร ทำให้ใจของฉันรู้สึก และนานเท่าไรแล้ว ที่ในส่วนลึก ล่องลอยลอใคร โดยไม่มีอะไรยึดเลย และยังต้องเข้มแข็งต้องไม่อ่อนไหวต้องแสดงว่าใจฉันแกร่ง ทั้งที่เปล่าเลยหากว่าความรักฟังอยู่ช่วยตะโกนตอบฉันหน่อย ฉันฝืนรอคอยมีชีวิตลอยลอยไม่ไหวอีกต่อไป หากความรักฟังอยู่ได้โปรดออกมาได้หรือไม่ ให้ฉันนั้นได้พออุ่นใจ ว่าความรักที่ฉันกำลังรออยู่ มีตัวตนจริงๆ
ขอเสียงปรบมือเข้าเจ้าของเพลงครับคุณเต้ ภิรมย์ภักดีครับ
กี่ทีที่รอยยิ้ม ต้องปกปิดความเหงา กี่ครั้งที่ความเศร้า ถูกบังด้วยความวุ่นวายและกี่เสียงหัวเราะ กลบเลือนใจที่หายกี่หนที่ระบาย โดยไม่มีใครได้รับรู้เลย และยังต้องเข้มแข็งต้องไม่อ่อนไหวต้องแสดงว่าใจนั้นแกร่ง ต้องขยิ้มเอาไว้ต้องหัวเราะเอาไว้ทั้งที่ใจก็ไม่มีแรง หากว่าความรักฟังอยู่ช่วยตะโกนตอบฉันหน่อย ฉันฝืนรอคอยมีชีวิตลอยลอยไม่ไหวอีกต่อไป หากความรักฟังอยู่ได้โปรดออกมาได้หรือไม่ ให้ฉันนั้นได้พออุ่นใจ ว่าความรักที่ฉันกำลังรออยู่ ขอแค่เพียงตอบมาสักครั้ง
ให้หัวใจฉันได้รับรู้
หากว่าความรักฟังอยู่ช่วยตะโกนตอบฉันหน่อย ฉันฝืนรอคอยมีชีวิตลอยลอยไม่ไหวต่อไป หากความรักฟังอยู่ได้โปรดออกมาได้หรือไม่ ให้ฉันนั้นได้พออุ่นใจ หากว่าความรักฟังอยู่ช่วยตะโกนตอบฉันหน่อย ฉันฝืนรอคอยมีชีวิตลอยลอยไม่ไหวต่อไป หากความรักฟังอยู่ได้โปรดออกมาได้หรือไม่ ให้ฉันนั้นได้พออุ่นใจ ว่าความรักที่ฉันกำลังรออยู่ จะมีวันเป็นความจริง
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 จะมีวันเป็นความจริง ความรักอยู่ไหน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับ ผู้ที่เขียนเพลงนี้นะครับประพันธ์เพลงนี้คุณบอยโกสิยพงษ์ครับ
เป็นยัง สวัสดีครับ
พี่บอยครับขอบคุณมากนะครับที่เขียนเพลงไพเราะมากๆนะครับคุณเต้ก็เพลงนี้ดังมากเลยนะครับเป็นเพลงที่
สวัสดีครับ เออ
สู้ POP ไม่ได้แล้วครับ
ไพเราะ โอ้โหครับผม คุณเต้ก็มาให้เกียรติมาร้องในวันนี้นะครับเป็นตัวแทนจาก Love Is นะครับเพราะว่าน้องๆคนอื่นเนี่ยหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับไม่ยอมมากันครับไม่ยอมมากันเลยครับพี่
ครับผม
คอนเสิร์ตมีคัดอายุครับพี่
อ๋อ อ๋อ
บนเวทีนะฮะหมายถึงบนเวที
บนเวทีครับ
ยังไงดี
เป็นภูมิทัศน์พี่บอยครับวันนี้มีอะไร มาให้ทุกคนได้ฟังครับเป็นข้อมูล
ครับ
ของวันนี้ครับ
ผมไม่ได้มาร้องเพลงนะครับแต่วันนี้ผมมาเป็นเซลส์แมนนะครับ มีโปสการ์ด
ของมูลนิธิโสสะนะครับเป็นมูลนิธิที่เราจะนำ
นี่นะครับ ของมูลนิธิโสสัต ครับวาดโดยน้องๆเองนะครับแล้วก็มีปฏิทินนะครับ
ใช่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ราคา3ใบเท่ากับ1ชุดนะครับราคา100บาท แล้วก็ถ้าโปสการ์ดไอ้นี่ calendar นี่
ปฏิทิน
<laughs> calendar นี่นะครับ199บาทนะครับ
ต่ออันนะครับ
ถ้าซื้อกับผมนี่มีแถมหนังสติ๊ก สีเขียว
คือในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่พวกเรานะครับเราก็จะให้ทุกๆคนเนี่ยหลังจากช่วงผม
นะ
ที่พี่บอยนะครับคุณเต้แล้วก็คุณตรัยผมลงจากในเวทีนี้จะมีเวลาเบรกให้ทุกคนได้ออกไป
ไปปัสสาวะ
ทำกุศลกันไปประส
นะครับแล้ว พอไปปัสสาวะเสร็จแล้วก็ก่อนจะไปปัสสาวะเนี่ยคุณควรจะไปซื้อก่อนนะครับ
ไปดื่มน้ำปัสสาวะ แบบตอนเด็กๆไงพี่
ใช่คุณควรจะไปซื้ออันนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือเด็กๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ อย่างที่เรียนให้ทราบถ้าซื้อกับผมมีหนังสติ๊กด้วย
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่บอยกับคุณเต้นะครับ ยังไม่กลับครับสองคนนี้ยังอยู่กับเราจนจบ
คือผมลืมพูดไปครับ
ฮะพี่
สิ่งที่ผมเตรียมมาคือว่าเพลงหากความรักยังอยู่ที่คุณเต้ร้องเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือคุณทั้งหลายก็คือความรักที่ยังอยู่ในวันนี้ที่จะมามอบให้กับน้องๆโสสะนะครับดังนั้นก็ได้โปรดตบมือให้ตัวเองนะครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนเลยข้างหน้านี้ด้วย
เกือบลืมไปแล้ว
ลืมมา
เอาละครับขอเชิญไปปัสสาวะแล้วก็ซื้อโปสการ์ด
เพราะว่าหลังจากนี้นะครับจะไม่มีเบรกแล้วนะครับหลังจากนี้กลับมาจะครับก็
แต่นี้จะเต้นยับเลยนะครับ ฮะ
แล้วพบกันครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันครับอีกประมาณ7
ครับ
นาทีครับ